สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนเนาะ เน็ตไม่ค่อยได้มาทำวิดีโอคอนเทนต์ตอบอะไรนะ ตอบคอมเมนต์ FC เนาะ นานแล้ว วันนี้เน็ตก็เลยเลือกมาสามหัวข้อที่เข้าไปอ่านแล้วไล่มานะ แต่ว่ามี FC ถามมาเรื่องอะไรบ้าง ข้อที่ 1 เด็กน้อยทำไมหน้าตาไม่เหมือนฝรั่งเนาะ ข้อที่ 2 ทำไมถึงจัดงานเฉลิมฉลองแต่งงานสามที่ รวยนักเหรอ เพราะว่ามีอยู่คลิปหนึ่งที่พ่อใหญ่ออกมาคุยกับเน็ต แล้วแกบอกว่าแกยังไม่ได้จัดงานเฉลิมฉลองแต่งงานหรือว่าพิธีกินเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะ แล้วแกก็เลยได้พูดหลุดปากไปว่าแกจะจัดอยู่สามที่ ก็เลยมีดราม่ามาว่าอวดรวยเหรอ ทำไมถึงต้องจัดสามที่ เดี๋ยวเน็ตจะมาอธิบายให้เข้าใจเนาะ ที่พ่อใหญ่พูดไปน่ะ แกพูดไม่ทั้งหมด คือแกพูดสั้นๆ เดี๋ยวเน็ตจะมาพูดใหม่เนาะ ข้อที่ 3 คิดว่าพ่อเลี้ยงจะส่งลูกจนจบจริงหรือ ไม่รู้จักทำงานทำการนะคะ สามหัวข้อเน็ตจะมาเห็นว่า เออ น่า เขาคงจะเป็น FC ใหม่หรือว่า FC ที่ไม่ได้ติดตามแบบต่อเนื่อง อาจจะผ่านมาอ่านผิวเผินแล้วไม่รู้ความเป็นไปเป็นมาที่แท้จริงเนาะ ก็จะมาพูดอธิบายทีละข้อนะคะ เริ่มที่หัวข้อแรก เด็กน้อยทำไมหน้าตาบ่เหมือนฝรั่งเลย อันนี้เน็ตบ่เคยบอกเลยจ้ะว่าลูกเน็ตน่ะ ได้กับพ่อใหญ่นะ น้องฝนน้องทายเป็นลูกที่ได้ ที่เน็ตมีกับสามีคนไทยที่เลิกลากันก่อนที่จะเจอพ่อใหญ่ด้วยจ้ะ ก็ที่เน็ตบอกว่าพ่อของเด็กน้อยน่ะ เป็นคนบ้านผือ เอ้ย เป็นคนน้ำโสมนะคะ ฉะนั้นแล้วจะให้เด็กน้อยมีหน้าตาเหมือนพ่อใหญ่ได้ยังไง แต่ว่าพ่อใหญ่เลี้ยงเด็กน้อยทั้งสองคนมาตั้งแต่น้องฝนอายุ 8 ขวบ น้องทายอายุ 9 ขวบ ก็อยู่ประมาณ ป.2 กับ ป.3 เนาะจ้ะ เด็กน้อยก็เลยซึมซับมาเรื่อยๆ กับพ่อใหญ่ เขาก็เลยมีความอะไรล่ะ ผูกพัน ถึงจะไม่ใช่พ่อลูกแท้ๆ เขาก็ผูกพัน เพราะว่าตั้งแต่พ่อใหญ่กับเน็ตอยู่ด้วยกันก็กลับไปหาเด็กน้อยทุกเทศกาล หน้าเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ทุกๆ ปี แล้วปิดเทอมก็ไปรับเขามาอยู่ด้วย ตั้งแต่พ่อใหญ่อยู่กับเน็ตปีแรกเนาะ มันก็เลยทำให้ความผูกพันระหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงสนิทสนมกัน มันมีความผูกพันแหละ เมื่อคนเรามาอยู่ด้วยกันน่ะ เขาก็ซึมซับ แล้วเด็กน้อยเขาก็รู้ว่า เออ พ่อใหญ่น่ะ เขาดูแลดี เขามีความรัก เขามีความเมตตามากกว่าพ่อแท้ๆ ที่ให้กำเนิดเขามาอีกนะคะ แล้ว การศึกษา เล่าเรียน การส่งเสียพ่อใหญ่รับผิดชอบ เพราะว่า เราได้คุยกันแบบ แจ้งแล้วว่า ถ้าเน็ตหยุดทำงานภาระทุกอย่างใครจะรับผิดชอบ นั่นหมายถึงไม่ใช่หนี้มีหนี้มีสินไม่มีเน็ตไม่มีหนี้มีสินแกก็เลยว่าภาระตรงที่เน็ตดูแลทั้งแม่ทั้งลูกไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่แกจะเป็นคนเข้ามาจัดการดูแลต่อทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะ ค่าเทอมค่าเล่าเรียนค่ากินอยู่หรือจะเป็นของแม่ก็ตาม คือการที่เราจะอยู่กับใครสักคนเราก็ต้องคุยกันให้กระจ่างแจ้งไม่ใช่เห็นเขาเป็นฝรั่ง มาแล้วกระโดดใส่ แล้วไปคุยกับเขาที่หลังขึ้นเตียงกับเขาก่อนแล้วค่อยมาคุยน่ะมันไม่ได้หรอก คนเราน่ะมันต้องคุยก่อนก่อนที่จะไป อะไรต่อน่ะไม่ใช่อยู่ๆจะไปเห็นเขาเป็นฝรั่งกลัวเขาจะหลุดมือกระโจน ขึ้นเตียงกับเขาก่อนแล้วมาคุยเขาที่หลังว่าเรามีปัญหาโน่นนี่นั่นต้องให้เขาเข้ามาช่วยอันนั้นมันดูเหมือนกับเราจู่โจมนะคะแต่เน็ตไม่ใช่ พ่อใหญ่เป็นคนจู่โจมและตามตื้อเน็ตไม่เคยตามตื้อผู้ชายเด้อ ถึงจะมีลูกติดเน็ตก็ไม่เคยตื้อผู้ชายฉะนั้นเด็กน้อยไม่ใช่ลูกของพ่อใหญ่นะคะ จะให้มามีหน้าตาเป็นฝรั่งได้ยังไงเนาะ ดูก็ออกดูก็รู้แล้วว่าดั้งก็แมบ หน้าก็อีสานคักๆมาตอบให้แล้วนะคะว่าทำไมเด็กน้อยหน้าตาไม่เหมือนฝรั่งนะจ๊ะ ข้อที่สอง ทำไมจัดงาน3แห่ง พ่อใหญ่แกพูด แค่หลุดปากไปว่าจะมีการจัดงานกินเลี้ยงเฉลิมฉลองย้อนหลังงานแต่งเนาะแต่พอเน็ตจดทะเบียนแล้วเน็ตยังไม่ได้จัดพิธีนะคะ3ที่หมายถึงที่เซกาแล้วก็ที่อุดร แล้วก็ที่ออสเตรเลียเนาะเน็ตก็จะมาเคลียร์ว่าที่ เซกาน่ะมันเป็นการจัดพิธีตามประเพณีบ้านเราคือจัดขันห้า วางค่าสินสอดผูกข้อไม้ข้อมือ กินแล้วก็มีการเชิญ คนที่เรารู้จักเป็นญาติผู้ใหญ่หรือว่าจะเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละบ้างมาร่วมยินดีกับการจัดงานแต่งงานของเนกับพ่อใหญ่อาจจะเป็นงานใหญ่ไหม ก็ไม่ใหญ่มากเพราะเน็ตคิดว่าเน็ตคงจะ ประมาณ15โต๊ะไม่เกินนี้เนาะจ๊ะเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องจัดงานใหญ่ก็อาจจะ มีการ อะไรอะ อันอะไรพระเนาะพระประมาณ6รูปนี่แหละฉันมาเพลนอาหารเช้าแล้วก็ตักบาตรทำบุญใช่ไหมแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นการผูกข้อต่อแขนแล้วก็วางค่าสินสอดแต่ค่าสินสอดเน็ตจะไม่บอกนะคะว่าเป็นเท่าไหร่เพราะพ่อใหญ่ กับเน็ตคุยกันแล้วและก็ไม่ได้เป็นเงินก้อนโตแค่เป็นการอะไรอ่ะ ให้แม่ เน็ตเฉยๆแม่เน็ตก็ไม่ได้เรียกร้องนะแล้วแต่ลูกจะทำให้ ฉะนั้นก็คือที่เซกาผ่านไปคือนั่นเป็นการจัดงานใหญ่ เป็นตามประเพณีไทยคือผูกข้อต่อแขนวางค่าเงินสินสอด สำหรับที่อุดร มันเป็นการแค่กินอยู่ในภายในเพื่อนฝูงนะคะ อาจจะมีทำอาหารคือไปสั่งที่ร้านอาหารเขาทำอาหารให้แล้วก็มาวาง บนโต๊ะนะเป็นอาหารบุฟเฟ่นะคะบุฟเฟ่คือโต๊ะจีนนี่แหละอาจจะไปสั่งที่ร้านเขามาส่ง สัก 4-5 อย่างหรือ 6-7 อย่างก็ว่ากันไปเพราะว่าฝรั่งบางคนเขาก็ไม่กินปลาเขาไม่กินหมูเขากินไก่หรือเขาจะกินข้าวผัดบางคนเขาก็จะกินพวก อาหารฝรั่งเราก็ต้องดูว่า เพื่อนพ่อใหญ่แต่ละคนเขากินอะไรบ้างเราก็จะอาจจะต้องมีประมาณ 6-7 อย่างเพราะว่าในกลุ่มที่เน็ตจะจัดอยู่อุดรมีแต่เพื่อนพ่อใหญ่นะคะก็ประมาณ 20 คน ไหมพอรวมลูกรวมทั้งสามีแล้วก็เมียด้วยก็อาจจะ 5-6 คู่นี่แหละไม่เยอะเพื่อนว่าใหญ่แกมีประมาณ 6-7 คู่รวมกับ เมียด้วยนะจ๊ะก็นับไปแหละสามีเมียและ7คู่กี่คนประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้ ทำแจกการ์ดเชิญไม่ได้เขียนชื่อไม่ได้เขียนอะไรคือบอกปากเปล่าเนาะจ๊ะที่อุดรเนาะ ที่ที่2ที่ที่3ที่แกว่าออสเตรเลียนั่นคือการไปกินข้าวกับลูกแกเฉยๆไม่ได้มีการจัดงาน ก็จะมีการกินอยู่ในครอบครัวคือทำกันเองกินกันเองบ่ได้มีพิธีปีตองอะไรแค่ไปกินกับลูกหลานเกเนาะจ้ะไม่ได้ จัดงานเลี้ยงไม่ได้ เชิญใครมา ไม่ได้ ทำอะไรเลยแค่อยู่ในครอบครัวก็อาจจะมีลูกสาวแก หลานสาว แล้วก็ อะไรล่ะ ญาติฝั่ง ลูกเขยแกก็ได้แล้วก็จะเป็นเพื่อนแกที่แกสนิทหรือที่แกรู้จักก็อาจจะ 5-6 คนแค่นั้นรวมทั้งตัวเน็ตก็จะเป็นประมาณ10 คนเนาะแกก็เลยพูดไปว่าแกจะจัด3ที่ เน็ตก็มาบอกแล้วนะในคำพูดที่3ของแกเนี่ยไม่ใช่3ที่คือจัด งานทุกที่3ที่ของแกเพียงแค่ว่าแกจะกิน3ที่เนาะจ้ะแต่งานที่จะจัดให้ถูกต้องตามประเพณีก็คือที่เซกา แล้วมาอุดรก็แค่เป็นการกินเลี้ยงกับเพื่อนในกลุ่มเนาะ แต่ที่บ้านแกก็จะกินแค่ในครอบครัว ไม่ได้มีงาน เฉลิมฉลองทุกที่เนาะจบนะคะ ข้อที่2 อันข้อที่3คิดว่าพ่อเลี้ยงจะส่งลูกจบจริงๆไหมทำไมไม่รู้จักทำงานทำการ มาบ่อยแต่ก็ไม่ค่อยจะได้ตอบเพราะว่าไม่ได้สนใจเนาะ อันเขาจะส่งลูกเราจบไหมหรือไม่จบวันข้างหน้าไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาจะส่งจบไม่จบเพราะว่าคนเราน่ะอยู่ด้วยกัน ถ้าไปกันรอดมันก็ตลอดรอดฝั่งถ้าไปกันไม่รอดถึงคราวต้องจบมันก็ต้องจบ แล้วการที่จะส่งลูกเนี่ยมันก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเขาส่งไม่จบ เราก็ส่งต่อเพราะเขาเป็นลูกเราไม่ใช่ลูกของฝรั่งอยู่แล้วและการที่ว่าทำไมไม่รู้จักทำงานทำการ จะเอาเงินไหน มา ดูแลถ้าหากได้เลิกกับสามีไปหรือคิดว่าจะรอเงินปันผลจากการหย่าร้างอันนั้นไม่ได้คิด นะคะไม่ได้คิดที่ว่าถ้าเลิกกันแล้วต้องได้เงินส่วนแบ่งจากการหย่าร้าง ก็อย่างที่บอกเน็ตมีเงินเก็บส่วนตัวอยู่แล้วในบัญชีส่วนตัว คือนั่นเป็นเงินเก็บ เป็นเงินเก็บที่เน็ตไม่ได้เบิกไม่ได้ถอนไม่ได้แตะต้องเลย ฉะนั้นเงินก้อนนั้นก็คือเป็นเงิน สำรองสำหรับ ว่าถ้าหากมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเน็ตก็เอาเงินก้อนนั้นแหละมาลงทุน เปิดร้านขายของหรือจะทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะส่งลูกเรียนต่อถ้าหากว่าเราไปกันไม่รอดนะคะไม่ใช่ว่านั่งหายใจซื่อๆ อยู่วันๆโดยที่ไม่มีเงินสำรองแปไว้ในบัญชีตัวเองเลย เน็ตก็มีความคิดพี่น้องเน็ตก็มีการวางแผนเน็ตก็ต้องมีการระวังตัว คนเราน่ะอยู่กันมา 30-40 ปีเลิกกันก็มีฉะนั้นจะให้เน็ตไม่วางแผนไม่ อะไรอะทำอะไรเลยน่ะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ก่อนที่จะถามก็ต้องดูด้วยว่า เขาอายุขนาดนี้แล้วเขาคงจะไม่มานั่งอะไรอะ ไม่วางแผนอะไรเลยหรอกลูกเขาก็รู้อยู่ตั้งรู้แหละว่าลูกน่ะไม่ใช่ลูกของเขาฝรั่งอยู่แล้วถ้าหากมันเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องรับภาระตรงนั้นต่อไปถ้าหากเขาไม่ได้ดูแลแล้วฉะนั้น ก็เหมือนที่บอกไปเน็ตมีเงิน ของเน็ตเอง แม้จะไม่มากแต่เน็ตก็เก็บอยู่เรื่อยๆเป็น บัญชีเก็บไม่ใช่บัญชีที่ต้องเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพราะชีวิตประจำวัน พ่อใหญ่เป็นคนดูแลนะคะฉะนั้นเงินก้อนนั้นที่อยู่ในบัญชีเน็ต มันจะไม่บิ่น เพราะว่าฝากอย่างเดียวแล้วก็กินดอกในธนาคาร อีกอย่างหนึ่ง เราอย่าไปคิดว่าเราจะเลิกลากัน คนเราน่ะ ถ้าอยู่ด้วยกันน่ะ คิดแต่จะเลิกจะเลิก มันไม่ดีหรอกชีวิตคู่ คิดแต่ว่า คิดว่าเราจะทำยังไงให้ชีวิตคู่ของเราอ่ะ ยั่งยืนหรือว่าดูแลกันแบบเนี้ยไปเรื่อยๆทำวันเนี้ยให้มีความสุข ถ้าหากนั่งคิดแต่ว่า ถ้าหากเขาเลิกไปแล้ว เราจะเอาเงินไหนวะมากิน ถ้าเขา ไปมีคนใหม่เฮาสิตั้งตัวทันบ่ถ้าคิดอยู่อย่างนั้นน่ะชีวิตคู่หรือว่าชีวิตคุณก็จะมีแต่ อะไรอะคำถามอยู่ตลอดเวลา แล้วจะเอาเวลาไหนมามีความสุขล่ะ สู้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิด แต่ถ้ามันยังไม่เกิดเราก็ คิดวางแผนป้องกันไว้ว่าเราจะทำยังไงถ้าหากวันนั้นมันเกิดจริงๆ ก็คือออมเงินเก็บเงินไม่ใช่กินวันนี้หมดพรุ่งนี้เขาให้ มาอีกก็ช่างมันกินไปเหอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็ให้ แล้วเมื่อไหร่ เราจะมีและถ้าสมมติเขาให้วันนี้เรากินวันนี้หมดพรุ่งนี้เขาเลิกล่ะ นั่นแหละ มันเป็นการที่อยู่แบบไม่วางแผน นะ ฉะนั้น คำถามที่3ที่ถามว่าคิดว่าพ่อเลี้ยงจะส่งลูกจบจริงๆเหรออันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตเน็ตก็ตอบไม่ได้หรอกแต่ถ้าเน็ตอยู่กับแกได้แกก็ส่งไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ จนลูกเน็ตเรียน หมดความสามารถแต่ถ้าวันไหนวันหนึ่งเน็ตกับแกมีปัญหาต้องเลิกกันอันนั้นมันก็เป็นเรื่อง ที่มันมองไม่เห็นถ้ามันมีจริงๆเน็ตก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ตรงนั้นต่อไปเพื่ออนาคตของลูกเนาะจ๊ะเนาะแต่อย่าไปพูดถึง ในสิ่งที่เรามองไม่เห็นเลย เอาสิ่งที่เรามองเห็นวันนี้เหอะทำวันนี้ให้ดีที่สุดดูแลเขา อีกอย่างหนึ่งคือบางคนก็ว่ามีผัวแก่เป็นภาระนะ แล้วถ้าคิดว่าเขาเป็นภาระจะเอาทำไมล่ะเพราะหลายคนคิดว่าเอาผัวแก่เขามีทรัพย์สมบัติมีเงินให้นั่นไงแต่พอเวลาเขาป่วยก็ว่าเขาเป็นภาระ ก่อนที่เขาจะป่วยน่ะเขาให้คุณมาเท่าไหร่แล้วคิดหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเขาอยู่ๆเขาจะป่วยเลย 5-6 ปีเขาถึงจะป่วยแล้ว 5-6 ปีก่อนเขาจะป่วยเขาคุณได้อะไรบ้างจากเขาน่ะคิดไหม ให้คิดกลับไปด้วยไม่ใช่คิดแต่ว่าพอเขาป่วยปุ๊บภาระมาเลยต้องมาดูแลต้องมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวต้องมานอนเฝ้าไข้ แล้วระหว่างที่อยู่กับเขาคุณเคยป่วยไหมคุณเคยดูแลไหม ฉะนั้นการที่จะ ว่า เขาป่วยน่ะเขาป่วยคนเดียวไม่เป็นหรอก เราก็ป่วยเหมือนกันเพียงแค่ว่า อายุไขของคนเราน่ะ มันแก่ลงทุกวัน ใครใครก็หนีความแก่ไม่พ้นหรอก สักวันหนึ่งก็ต้องแก่กันทุกคนนะคะ เน็ตก็มาพูดแค่นี้เนาะ เพราะว่าเพิ่งจะไปไล่อ่านคนคอมเมนต์ที่ FC ถามมาว่าเด็กน้อยทำไมหน้าตาไม่เหมือนฝรั่ง แล้วทำไมต้องจัดงานถึงสามที่สามแห่งรวยมากเหรอ อันนี้คือพ่อใหญ่เคพูด ฝรั่งเขาพูดเขาไม่ได้คิดอะไรมากมายนะ เขาไม่ได้คิดว่าคำพูดเขาน่ะ จะเป็นประเด็น เขาคิดว่าเขาพูดแล้วก็คือ พูดออกไปเขาคิดจะทำอะไรเขาก็พูดออกไปแต่คนเราคนไทยด้วยกันอ่ะ อิจฉาก็หาว่าเราอวดร่ำอวดรวย ก็เลยทำให้มีคำถามนี้ขึ้นมา แล้วก็บางคนก็รู้ว่าน้องฝนน้องทายไม่ใช่ลูกพ่อใหญ่เป็นลูกติดเมีย ก็เลยว่าทำไมไม่รู้จักทำงานทำการก็ตอบแล้วเนาะจ้ะถึงเน็ตจะไม่ทำงานทำการ เน็ตก็มีการวางแผน แต่ว่าถ้าเน็ตจะกลับไปทำงานเน็ตกลับไปทำงานได้ตลอดงานของเน็ตเป็นงานอิสระ ไม่มีกำหนดอายุ ไม่มีกำจัดอายุว่าหมดเขตรับเท่านั้นเท่านี้งานของเน็ตเข้าได้ตลอดเน็ตจะกลับไปทำเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่างานแคดดี้เขาไม่กำจัดเขาไม่กำหนดอายุนะคะ เพียงแค่ว่าเรามีกำลังจะทำหรือเปล่า ฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยจ้ะงานที่เน็ตเคยทำมาเน็ตสามารถกลับไปทำเมื่อไหร่ก็ได้ เขาเปิดรับเน็ตเสมอ เพราะว่าเน็ตมีประวัติทำงานไม่เสียนะ ผู้จัดการแล้วก็ผู้บริหารบอกตลอดเวลา เธอกลับมาได้ตลอดเวลา ถ้าเธอพร้อมจะกลับมา แต่ถ้าสามีไม่ให้กลับมา เธอก็ไม่ต้องกลับมา แต่วันไหนถ้าเธออยากจะเดินกลับเข้ามาทำงาน ก็กลับเข้ามา แต่ว่าไม่ได้ไปทำในแคดดี้อาจจะแกให้มาทำการดูแลบัญชีนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเน็ตมีงานสำรองรอรับเน็ตตลอดเวลาเพียงแค่ว่าเน็ตยังไม่กลับไปทำนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แล้วเดินจะเนาะมาตอบทุกคำถามแล้วสวัสดีค่ะ